สวัสดีครับ นี่ก็คือเป็ดนะครับ หลากหลายสายพันธุ์ครับ ทั้งปักกิ่งบาบารี่ แล้วก็เป็ดกากีแคมเบลนะครับ เลี้ยงไว้ครับ ดูซิว่าเขาจะอยู่กันได้ไหม และนี่ก็คือต้นชายาครับ เรามาดูกันนะครับว่า ไอ้เจ้าต้นเนี้ยฮะ ชายาคะน้าเม็กซิโกเนี่ยนะครับ สามารถที่จะใช้เป็นอาหารของเป็ดได้หรือเปล่านะฮะ เห็นเขาบอกว่าโปรตีนสูงนะครับ แล้วก็สามารถใช้เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ เรามาดูกันครับ อ้าว กลับกลับไม่กินครับ นะฮะ เพราะว่าเขาอายหรือเปล่าฮะ นะฮะ เขาอายเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็เลยไม่กล้านะฮะ ดูครับ เราลองถอยฉากออกมานะครับ ว่าเขาจะกินไหมครับ เป็นไปตามคาดครับ โซยกันใหญ่เลยนะฮะ เราถอยออกมาครับ เพราะว่าเราไปรบกวนเขานะฮะเขาก็กินของเขาครับนะฮะเขาก็กินของเขา ซูมเข้าไปครับไหมครับ อร่อยอร่อยนะฮะ อร่อยอร่อยครับ เนี่ยครับ <coughs> เขาก็เป็ดคอกเนี้ยนะครับ ก็โตได้ด้วยเพราะผักชายาเนี่ยแหละครับ เนี่ยฮะปลูกให้เขาทานนะฮะ ใครว่างๆก็ <coughs> ปลูกให้เขารับทานครับนะครับ เด็ดใบไป แล้วก็ให้เขารับทานนะครับ โอเคนะฮะ ขอบคุณครับ